เคยมองกระจกแล้วรู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า อาจเป็นกลิ่นจางๆที่ไม่เคยมีมาก่อน การที่เสื้อผ้าดูเข้ารูปต่างออกไปหรือจุดเด่นบนร่างกายที่ดูชัดเจนขึ้นกว่าเดิมการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้อาจดูไม่มาก แต่บ่งบอกเรื่องราวใหญ่ เรื่องที่ร่างกายค่อยๆเผยออกมาเมื่อเวลาผ่านไป วันนี้เราจะมาเปิดเผยสี่สัญญาณการสูงวัยที่ลึกซึ้งแต่แปลกใจ ในผู้ชายวัยเก๋า หนึ่งที่คุณจะได้กลิ่น ก่อนเห็นสองที่ขยายใหญ่ขึ้นอย่างลึกลับ และหนึ่งที่ค่อยๆจางหายไปการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความแปลกของอวัยแต่เป็นเบาะแสว่าร่างกายปรับตัวอย่างไรเมื่ออายุมากขึ้นติดตามต่อเพราะการเข้าใจมันอาจเปลี่ยนมุมมองต่อตัวคุณเอง และวิธีดูแลสุขภาพในอนาคตเริ่มเลย ถ้ายังไม่ได้สมัครสมาชิกกดสมัคร และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนึ่ง กลิ่นแห่งกาลเวลาที่ชัดเจน ลองนึกภาพคุณก้าวเข้าไปในห้องสมุดเก่าแก่ที่เงียบสงัดชั้นวางไม้โบราณเรียงรายแน่นด้วยหนังสือเก่ากลิ่นกระดาษสีเหลืองนวลผสมผสานกับกลิ่นดินจางๆและฝุ่นที่ลอยวนอยู่ในอากาศราวกับกาลเวลาทิ้งร่องรอยยอไว้ในทุกมุมหรือลองจินตนาการว่าคุณกำลังสำรวจห้องใต้หลังคาในบ้านชนบทที่ถูกลืมมานานอากาศอบอวลด้วยวยอกลิ่นไม้เก่ากลิ่นของความทรงจำที่ฝังลึกและกลิ่นของสิ่งของที่ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิตชีวาตอนนี้ลองนึกต่อว่ากลิ่นนั้นไม่ได้ลอยมาจากห้องหรือสิ่งของรอบตัวแต่มันแผ่ออกมาจากผิวของคุณเองกลิ่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับสุขอนามัย ไม่ใช่ผลจากน้ำหอมที่เลือกผิดหรือเสื้อผ้าที่ไม่ได้ซักสะอาดมันคือกลิ่น ที่มากับอายุกลิ่นที่เล่าเรื่องราวของร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เมื่อผู้ชายและผู้หญิงอายุมากขึ้นร่างกายเริ่มผลิตสารเคมีที่ชื่อว่าสองโนเนนอลซึ่งเป็นสารประกอบที่ทำให้เกิดกลิ่นเฉพาะตัว กลิ่นนี้ไม่ฉุนเหมือนกลิ่นตัวจากเหงื่อหรือแบคทีเรียแต่เป็นกลิ่นที่จางๆคล้ายดินไม้เก่าหรือบางครั้งเหมือนกลิ่นของหนังสือที่ถูกลืมไว้บนชั้นมันคือสัญญาณของวัยที่มากขึ้นซึ่งเกิดจากกระบวนการทางเคมีในร่างกายที่เปลี่ยนไปตามอายุกลิ่นนี้ไม่ได้บ่งบอกถึงความไม่สะอาดแต่มันเป็นผลจากธรรมชาติของผิวหนังที่เปลี่ยนแปลงไป กลิ่นนี้มาจากไหน ไม่เหมือนกับกลิ่นตัวที่เกิดจากเหงื่อผสมกับแบคทีเรียผิวสอง โนเนนอลมีต้นกำเนิดจากชั้นผิวที่ลึกกว่ามันเกิดขึ้นเมื่อกรดไขมันในผิวหนังถูกสลายตัวผ่านกระบวนการที่เรียกว่าความเครียดออกซิเดชันซึ่งเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์ที่อธิบายถึงการสึกหรอของเซลล์เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายของเราค่อยๆสะสมอนุมูลอิสระโมเลกุลและที่ทำลายเซลล์และเมื่อผิวหนังผลิตน้ำมันมากขึ้นซึ่งเป็นเรื่องปกติเมื่ออายุมากขึ้นน้ำมันเหล่านี้จะออกซิไดซ์และปล่อยสารสองโนเนนอลออกมา งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารวิจัยผิวหนังระบุว่าสองโนเนนอลเริ่มปรากฏในปริมาณที่ตรวจจับได้ตั้งแต่อายุประมาณ สี่สิบ ปีแม้ว่าจะยังไม่ชัดเจนนักในช่วงนี้เมื่อถึงวัย หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปีระดับของสารนี้จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดกลิ่นที่เกิดขึ้นสามารถติดอยู่กับผิวหนังเสื้อผ้าหรือแม้แต่ผ้าปูที่นอนแม้ว่าจะซักทำความสะอาดอย่างดีแล้วก็ตามนี่เป็นเพราะสองโนเนนอลมีความมันและเกาะติดแน่นกว่ากลิ่นตัวทั่วไป ตัวอย่างจากชีวิตจริง ลองนึกถึงสมชายช่างเกษียณวัย เจ็ดสิบสี่ ปีที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ ในโรงรถเล็กๆข้างบ้านเพื่อซ่อมเครื่องมือ และเฟอร์นิเจอร์เก่า เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีอาบน้ำทุกวันใช้ผงซักฟอกกลิ่นหอมสดชื่นแต่ช่วงไม่กี่ปีมานี้เขาเริ่มสังเกตว่ามีกลิ่นจางๆคล้ายดิน หรือกลิ่นของห้องเก็บของเก่าติดอยู่ที่เสื้อผ้าแม้จะเพิ่งซักมาใหม่ๆ วันหนึ่งหลานสาววัยแปดขวบของเขาวิ่งมาสวมกอดแล้วพูดอย่างไร้เดียงสาว่าปู่กลิ่นเหมือนหนังสือเก่าในห้องสมุดมีกลิ่นไม้ด้วยสมชายหัวเราะแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ ตอนแรกเขาคิดว่าอาจเป็นเพราะผงซักฟอกหรือน้ำยาปรับผ้านุ่ม ที่ใช้อยู่เขาลองเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนน้ำหอมเปลี่ยนสบู่แต่กลิ่นนั้นก็ยังคงอยู่สุดท้ายหลังจากคุยกับเพื่อนที่เป็นเภสัชกรสมชายถึงได้รู้ว่านี่ไม่ใช่ปัญหาจากสิ่งที่เขาใช้แต่เป็นกลิ่นที่เกิดจากผิวของเขาเองกลิ่นที่มาพร้อมกับวัยซึ่งเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีอยู่จริง ทำไมผิวที่สูงวัยถึงมีกลิ่นนี้ เมื่อเราอายุมากขึ้นผิวหนังของเราจะฟื้นตัวช้าลงการผลัดเซลล์ผิวที่เคยรวดเร็วในวัยหนุ่มสาวเริ่มช้าลงน้ำมันที่ผิวหนังผลิตออกมามีโอกาสสะสม และออกซิไดซ์มากขึ้นแทนที่จะถูกกำจัดออกไปอย่างรวดเร็วนอกจากนี้ระบบภูมิคุ้มกันและการเผาผลาญของร่างกายก็เปลี่ยนไปทำให้ร่างกายจัดการกับสารเคมีบางอย่างได้น้อยลงผลลัพธ์คือกลิ่นที่ฝังแน่นซึ่งบางครั้งอาจทำให้รู้สึกไม่มั่นใจโดยเฉพาะเมื่อคนรอบข้างเริ่มสังเกตเห็น แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องกลิ่นกระบวนการนี้ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งกว่านั้นในร่างกายการออกซิเดชันที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่สร้างสองโนเนนอนแต่ยังเร่งความเสื่อมของเซลล์ในส่วนอื่นๆ เช่นคอลลาเจนที่ทำให้ผิวเต่งตึงหรือความยืดหยุ่นของหลอดเลือดมันคือส่วนหนึ่งของการเดินทางที่เรียกว่าการสูงวัย สอง พุงที่ไม่ยอมหาย ข้อความที่คุณให้มาน่าสนใจและอธิบายการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเมื่ออายุมากขึ้นได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องรอบเอวที่ขยายขึ้นซึ่งเป็นปัญหาที่หลายคนเผชิญคุณขอให้ทำให้ยาวขึ้น ดังนั้นฉันจะขยายเนื้อหาโดยเพิ่มรายละเอียดตัวอย่างและข้อมูลที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นพร้อมคงโทนและสไตล์เดิมไว้เพื่อให้มันสมบูรณ์และน่าติดตามยิ่งกว่าเดิม ลองนึกภาพลูกโป่งที่ค่อยๆพองตัวขึ้นอย่างช้าๆไม่ใช่ด้วยลมไม่ใช่ด้วยก๊าซฮีเลียมแต่ด้วยเวลาและการเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงสำหรับผู้ชายหลายคนลูกโป่งนั้นคือรอบเอวที่เริ่มขยายใหญ่ขึ้นทีละน้อยแม้ว่าจะพยายามควบคุมอาหารหรือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็ตามคุณอาจเคยมองตัวเองในกระจกแล้วสงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฉันไม่ได้กินเยอะขึ้นหรือขี้เกียจมากไปนี่นารอบเอวที่หนาขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องของการกินของหวานมากเกินไปหรือการนั่งนั่งนอนนอนมันคือสัญญาณที่ชัดเจนของการสูงวัย สัญญาณที่ร่างกายส่งมาบอกว่าสิ่งต่อ ง่างสร้างกำลังเปลี่ยนไป เมื่อก้าวเข้าสู่วัย หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปีร่างกายของผู้ชายและผู้หญิง จะผ่านการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งและซับซ้อนยิ่งกว่าที่ตาเห็นเมแทบอาลิซึมระบบเผาผลาญพลังงานที่เคยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในวัยหนุ่มเริ่มช้าลงราวกับเครื่องยนต์ที่หมุนรอบต่ำลงมวลกล้ามเนื้อซึ่งเป็นนอตัวช่วยเผาผลาญแคลอรี่สำคัญค่อยๆลดลงตามธรรมชาติและฮอร์โมนที่เคยสมดุลก็เริ่มแกว่งทำให้ร่างกายมีแนวโน้มเก็บไขมันมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องคุณอาจกินอาหารในปริมาณเท่าเดิมออกกำลังกายในแบบที่เคยทำเมื่อตอนอายุ สี่สิบ แต่รอบเอวกลับขยายขึ้นอย่างเอ เงียบๆราวกับร่างกายมีแผนการของมันเอง ตัวการสำคัญ เทสโทสเตอโรนและกล้ามเนื้อที่หายไป หนึ่งในตัวการหลักที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงนี้คือเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนที่เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงของความแข็งแกร่งและพลังในผู้ชายเทสโทสเตอโรนไม่เพียงช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อและความกระฉับกระเฉงแต่ยังมีบทบาทในการควบคุมการกระจายไขมันในร่างกายตามข้อมูลจากวารสารสุขภาพชายระดับเทสโทสเตอโรนจะลดลงเฉลี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหลังจากอายุ สามสิบ ปีเมื่อถึงวัย หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปีระดับฮอร์โมนนี้อาจลดลงถึงครึ่งหนึ่งของช่วงวัยรุ่นหรือวัยหนุ่ม เมื่อเทสโทสเตอโรนลดลงกล้ามเนื้อที่เคยช่วยให้ร่างกายดูฟิตและเผาผลาญพลังงานได้ดีจะค่อยๆลดลงภาวะที่เรียกว่าหรือการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อตามวัยกล้ามเนื้อน้อยลงหมายถึงเมแทบอลิซึม ที่ช้าลงแคลอรี่ที่เคยถูกเผาผลาญอย่างรวดเร็วในวัยหนุ่มตอนนี้ไม่มีที่ไปและมักถูกเก็บเป็นไขมันโดยเฉพาะที่บริเวณหน้าท้องซึ่งเป็นจุดที่ร่างกายเลือกสะสมไขมันได้ง่ายที่สุดในวัยนี้ผลลัพธ์คือพุงที่เริ่มยื่นออกมาแม้ว่าคุณจะไม่ได้เปลี่ยนนิสัยการกินหรือการใช้ชีวิตมากนัก แต่ไม่ใช่แค่เรื่องรอบเอวที่ใหญ่ขึ้นการมีพุงมากขึ้นส่งผลต่อชีวิตประจำวันมากกว่าที่คิดคุณอาจรู้สึกว่าร่างกายหนักขึ้นการก้มตัวผูกเชือกรองเท้ากลายเป็นเรื่องยากหรือการเดินขึ้นบันไดที่เคยง่ายดายกลับทำให้เหนื่อยหอบพลังงานที่เคยล้นเหลือในวัยหนุ่มเริ่มลดลงและบางครั้งอาจรู้สึกเฉื่อยชาโดยไม่รู้สาเหตุ ตัวอย่างจากชีวิตจริง ลองนึกถึงสมศักดิ์ครูเกษียณวัย เจ็ดสิบหก ปีผู้ที่เคยภูมิใจในร่างกายที่ผอมเพรียวและแข็งแรงสมัย ยังเป็นครูสอนพละสมศักดิ์ยังคงรักษานิสัยการกินแบบเดิมข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างและผักต้มและเดินออกกำลังกายทุกเช้าในสวนสาธารณะใกล้บ้านเขาคิดว่าตัวเองยังดูแลสุขภาพได้ดีเหมือนเดิม แต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงส่องกระจกวันหนึ่งเขาเห็นพุงที่ยื่นออกมาอย่างชัดเจน ขณะที่แขนและขาดูเล็กลงและหย่อนยานกว่าที่เคยคงแค่แก่ลงเขาบอกตัวเองในตอนแรกและยอมรับว่านี่อาจเป็นส่วนหนึ่งของวัย แต่เมื่อสมศักดิ์ไปพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพประจำปีเขาถึงรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความแก่ ร่างกายของเขากำลังเปลี่ยนแปลงในระดับที่ลึกกว่ากล้ามเนื้อที่เคยช่วยเผาผลาญพลังงานค่อยๆหายไปและร่างกายเริ่มเก็บไขมันที่หน้าท้องมากขึ้นแม้ว่าเขาจะไม่ได้กินมากขึ้นเลยเขาเริ่มสงสัยว่าทำไมร่างกายถึงเปลี่ยนไปแบบนี้ และที่สำคัญเขาไม่ใช่คนเดียวที่เจอปัญหานี้เพื่อนรุ่นเดียวกันหลายคนก็บ่นเรื่องพุงที่ใหญ่ขึ้นเหมือนกัน ทำไมพุงถึงอันตราย การมีรอบเอวที่ใหญ่ขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องของรูปลักษณ์หรือเสื้อผ้าที่คับขึ้น มันเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญเกี่ยวกับสุขภาพสถาบันสุขภาพแห่งชาติ ระบุว่าไขมันหน้าท้องหรือที่เรียกว่าไขมันในช่องท้องมีความเสี่ยงมากกว่าไขมันที่สะสมในส่วนอื่นของร่างกายเช่นต้นขาหรือสะโพกไขมันหน้าท้องไม่ได้เป็นแค่ก้อนไขมันเฉยๆมันเป็นอวัยวะที่ทำงานได้โดยปล่อยสารเคมีที่ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายสารเหล่านี้สามารถเพิ่มความดันโลหิตส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดและทำร้ายหลอดเลือด ซึ่งนำไปสู่ความเสี่ยงที่สูงขึ้นของ โรคหัวใจและหลอดเลือดไขมันหน้าท้องเพิ่มโอกาสเกิดคราบพลักในหลอดเลือดซึ่งอาจนำไปสู่หัวใจวายหรือเส้นเลือดในสมองแตก เบาหวานชนิดที่สองไขมันหน้าท้องทำให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้แย่ลงส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น สมองเสื่อม งานวิจัยบางชิ้นชี้ว่าไขมันหน้าท้องอาจเชื่อมโยงกับการลดลงของความสามารถทางสมองในวัยชรา ปัญหาการเคลื่อนไหว น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นบริเวณหน้าท้องทำให้การทรงตัวและการเคลื่อนไหวลำบากขึ้น เพิ่มความเสี่ยงต่อการหกล้มในวัยสูงอายุ เคยสงสัยไหมว่าทำไมการขึ้นบันไดสองสามขั้นถึงทำให้เหนื่อยกว่าปกติ หรือทำไมรู้สึกหนัก ซึ่งเมื่อต้องลุกจากเก้าอี้ พุงที่ใหญ่ขึ้นอาจเป็นหนึ่งในสาเหตุ เพราะมันเพิ่มภาระให้ร่างกายต้องแบกรับ และทำให้การเคลื่อนไหวทุกอย่างต้องใช้พลังงานมากขึ้น สาม หูที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ลองนึกภาพหูของคุณเหมือนต้นไม้เก่ากิ่งก้านยืดยาวขึ้นทุกฤดูฟังดูเหมือนเรื่องเล่า แต่จริงหูคุณใหญ่ขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นต่างจากกล้ามเนื้อที่หด หรือไขมันที่ย้ายกระดูกอ่อนในหูยังเติบโตตลอดชีวิต เมื่อเวลาผ่านไปแรงโน้มถ่วงดึงเนื้อเยื่ออ่อนลง และเมื่อผิวเสียความยืดหยุ่น หูเริ่มย้อยวันหนึ่งคุณอาจส่องกระจกหรือดูรูปเก่าแล้วสงสัยหูฉันใหญ่ขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าคุณยังดูคลิปนี้และพบว่าเนื้อหาน่าสนใจพิมพ์ หนึ่ง ในคอมเมนต์เพื่อบอกว่าคุณยังอยู่กับเรา วารสารการแพทย์อังกฤษระบุว่าหูยาวขึ้น ศูนย์จุดสอง เซนติเมตร ต่อทศวรรษอาจดูน้อย ใน หนึ่ง หรือ สอง ปีแต่เมื่อถึงวัย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ความเปลี่ยนแปลงชัดเจนมันค่อยๆเกิด จนวันหนึ่งคุณสังเกตได้ เช่นสมเกียรติครูเกษียณวัย เจ็ดสิบแปด ปีที่มีอารมณ์ขันวันหนึ่ง เขาพลิกดูอัลบั้มแต่งงาน และหยุดที่รูปวัยหนุ่มหูตอนนั้นเล็ก และกระชับไม่ย้อยวันนี้หูยาวขึ้นอ่อนลง และย้อยลงเขาหัวเราะและยอมรับ ไม่เคยเห็นมันมาแต่ตอนนี้ชัดเลย ติ่งหูที่เคยอวบก็บางลงทำให้ยิ่งเห็นการเปลี่ยนแปลง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ คำตอบคือชีววิทยากระดูกอ่อนไม่หยุดเติบโตและผิวรอบๆเสียความยืดหยุ่น เมื่อไม่มีแรงเด้งของวัยหนุ่มแรงโน้มถ่วงครองมันไม่ใช่ปัญหาสุขภาพ แค่สัญญาณว่าเวลาผ่านไปคุณเคยสังเกตการเปลี่ยนแปลงนี้ในเพื่อนคนที่รักหรือตัวเองไหม มันคือการเปลี่ยนแปลงเงียบๆที่บอกถึงวัย ถึงจะหยุดกระดูกอ่อนไม่ได้แต่คุณลดความย้อยได้ดื่มน้ำเยอะ และกินอาหารมีคอลลาเจน เช่นน้ำซุปกระดูกปลาหรือผักใบเขียว ช่วยให้ผิวยืดหยุ่น ทาครีมบำรุง และกันแดด เป็นประจำเพื่อป้องกันย้อยเพิ่มขั้นตอนเล็กๆเหล่านี้ ไม่ทำให้หูเล็กลงแต่ช่วยให้ดูสุขภาพดีและเด่นน้อยลง อยากรู้ว่าร่างกายซ่อนอะไรอีก ติดตามต่อเรื่องต่อไปอาจทำให้คุณประหลาดใจ สี่ น่องที่ค่อยๆหายไป ลองมองขาของคุณขาที่พาคุณผ่านงานหนักเดินไกล และผจญภัยนับไม่ถ้วน แล้วพบว่ามันไม่เหมือนเดิม น่องที่เคยแข็งแรงตอนนี้ดูเล็กลงอ่อนแอลงเหมือนเงาของวันวานมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนเล็กๆ มันคือสัญญาณเตือน การสูญเสียกล้ามเนื้อน่องที่ช้าแต่ชัดเจนนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตามันเกี่ยวกับพลังความคล่องตัวและความเป็นอิสระ น่องคือหลักฐานของทุกย่างก้าวทุกการปีนเขาและการลุกยืนอย่างง่ายดายแต่เมื่อวัยมากขึ้น น่องค่อยๆหดตัวทำให้คุณเปราะบางกว่าที่คิด สมบูรณ์บุรุษไปรษณีย์เกษียณวัย เจ็ดสิบห้า ปีรู้ดีถึงความรู้สึกนี้ ในวัยรุ่งเรืองเขาเดินกิโลเมตร ทุกวันขาแข็งแรงจากงานแต่เมื่อเข้าสู่วัย หกสิบ ปลายปลายอะไรๆเปลี่ยนไปน่องที่เคยแน่นเริ่มเล็กลง ตอนแรกก็เฉยๆ เขายอมรับ คิดว่าแค่แก่แต่เริ่มรู้ว่าขึ้นบันได หรือลุกจากเก้าอี้ยากขึ้น พลังที่เคยมีค่อยๆหายไปพร้อมความมั่นใจ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไม่ใช่แค่อายุแต่เป็นสิ่งที่เกิดในร่างกายเมื่อวัยมากขึ้น เทสโทสเตอโรนและฮอร์โมนการเติบโตลดลงทำให้กล้ามเนื้อซ่อมตัวช้าการไหลเวียนเลือดอ่อนลงกล้ามเนื้อไม่ได้รับสารอาหารเหมือนเดิมและยอมรับเถิดเราไม่ค่อยเคลื่อนไหวเหมือนก่อนวันที่วิ่งกระโดดหรือยกของหนักอาจกลายเป็นความทรงจำแต่กล้ามเนื้อไม่หยุดนิ่งเมื่อคุณช้าลงมันเสื่อมลง และนี่คืออันตรายน่องอ่อนแอคือความมั่นคงที่น้อยลงวารสารผู้สูงวัยพบว่าผู้ชายที่น่องอ่อนแอมีความเสี่ยงล้ม และเดินช้าลงมากอาจดูไม่มากจนกว่าการล้มครั้งเดียวจะเปลี่ยนทุกอย่างสะโพกหักสูญเสียอิสรภาพชีวิตที่จำกัดลง แต่ข่าวดีคือคุณไม่ต้องยอมรับชะตากรรมคุณสู้ได้เริ่มวันนี้เลยการออกกำลังกายง่ายๆเช่นยกน่องใช้ยางยืดหรือเดินขึ้นทางลาดช่วยสร้างกล้ามเนื้อใหม่จับคู่กับอาหารโปรตีนสูงเช่นไข่ปลาหรือถั่วเพื่อให้ร่างกายมีพลังฟื้นตัวสิ่งที่ดีที่สุดมันไม่ใช่การออกกำลังหนักมันคือการกระทำเล็กๆที่เปลี่ยนชีวิต คุณสังเกตน่องเปลี่ยนไปหรือยังมันกำลังส่งสัญญาณเงียบๆหรือเปล่าพิมพ์ข้อสี่ในคอมเมนต์ถ้าตรงใจแล้วมาคุยกันถ้ายังไม่ได้สมัครตอนนี้แหละเพราะยังมีเคล็ดลับดีๆเพื่อให้คุณแข็งแรงต่อไป คุณเห็นสัญญาณเหล่านี้ในตัวเองหรือคนที่ห่วงใยกี่ข้อการสูงวัยไม่ใช่ทางตรงที่คาดเดาได้ มันคือการเดินทางที่คดเคี้ยวเต็มไปด้วยบทเรียนและสิ่งไม่คาดคิดแต่ความจริงคือคุณควบคุมได้มากกว่าที่คิดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเคลื่อนไหวมากขึ้นกินดีขึ้นหรือใส่ใจร่างกายนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ อยากรู้ว่าคุณได้อะไรจากคลิปนี้อะไรที่คุณพร้อมนำไปใช้การออกกำลังน่องง่ายๆวิธีบำรุงกล้ามเนื้อ หรือมุมมองใหม่ต่อการสูงวัยอย่างแข็งแกร่งแชร์ในคอมเมนต์ประสบการณ์ของคุณไม่แค่สร้างแรงบันดาลใจแต่ช่วยให้เราสร้างเนื้อหาที่มีคุณค่า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากคอมเมนต์กดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเรายังมีอะไรให้ค้นพบในเส้นทางนี้และเราจะสำรวจวิธีรักษาความแข็งแกร่งและมีชีวิตชีวาในทุกวัยไปด้วยกัน จนกว่าจะพบกันใหม่ดูแลตัวเองให้ดีคุณคู่ควร